ณะกรรมการผู้ประเมินนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ดิฉันนางพรรณนิภา ปานนก ข้าราชการครูโรงเรียนอนุบาลประจวบคีรีขันธ์ เจ้าของผลงานการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนด้วยโครงงานคุณธรรม ความสำคัญของนวัตกรรม เพื่อสนองพระราชกระแสรับสั่งของในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชวาทด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 โรงเรียนอนุบาลประจวบคีรีขันธ์จึงมุ่งหวังให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม และการดำเนินชีวิตอย่างไม่มีแบบแผนที่ถูกต้อง สภาพปัญหาจากสังคมปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้เนื่องจากความเจริญก้าวหน้าทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสารสนเทศ การสื่อสารในยุคไร้พรมแดนทำให้มนุษย์รับรู้ข้อมูลข่าวสารได้จากสื่อต่างๆ เช่น Facebook LINE TikTok รวมไปถึงการรับวัฒนธรรมของต่างชาติที่เข้ามาสู่ในประเทศไทย ส่งผลให้นักเรียนซึ่งมีเป็นเยาวชนของชาติได้รับรู้และนำไปปฏิบัติ โดยไม่ถูกต้องมีพฤติกรรมการเลียนแบบจนขาดคุณธรรมจริยธรรมในหลายๆด้าน เช่น ด้านความรับผิดชอบ ด้านความพอเพียง ด้านมีจิตสาธารณะ ก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมตามมามากมาย จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรม ด้านความรับผิดชอบ เพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนยึดมั่นในคุณธรรมด้านความพอเพียง มีจิตอาสาและอยู่อย่างพอเพียงตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ให้กับนักเรียน เป้าหมายของนวัตกรรม เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 80% มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีเยี่ยมขึ้นไป เชิงคุณภาพ นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อความรับผิดชอบ มีจิตอาสาและอยู่อย่างพอเพียงตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน กระบวนการผลิตนวัตกรรม การออกแบบนวัตกรรม การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนด้วยโครงงานคุณธรรม โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA การนำรูปแบบโครงงานคุณธรรมเรื่องรองเท้าเข้าที่เด็กดีมีระเบียบ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความรับผิดชอบ ประกอบด้วยขั้นตอน 4 ขั้นตอน ดังนี้ กระบวนการ PDCA Plan คือการศึกษาปัญหา สร้างความตระหนัก วางแผน และออกแบบการจัดกิจกรรม D ดูการปฏิบัติ ปฏิบัติตาม โครงงานคุณธรรม สอดแทรกคุณธรรมในการจัดการเรียนการสอน C เช็ค ส่งเสริม สนับสนุน กำกับ ติดตาม ดูแล ตรวจสอบประเมินผล A Action ปรับปรุงพัฒนา สรุปรายงาน และนำผลการพัฒนา ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย ในการจัดเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ร้อยละ 85.99 มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ในระดับที่ดีเยี่ยมขึ้นไป ผลการดำเนินการ ประโยชน์ที่ได้รับ ครูมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีไปใช้ในโรงเรียน นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนด ครูผู้ปกครองนักเรียนมีความพึงพอใจในกิจกรรมที่จัดขึ้น นักเรียนมีทักษะการทำงานเป็นลำดับขั้นและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ปัจจัยความสำเร็จ สนับสนุน การได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารครูให้คำปรึกษาช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างเข้าใจ ผู้บริหารสนับสนุนและมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมที่นักเรียนดำเนินการ ความร่วมมือร่วมใจที่เกิดการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องด้วยความสุขและเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำ บท เรียนที่ได้รับ นักเรียนมีบทบาทและเกิดความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการแก้ปัญหาโครงงานคุณธรรม ข้อควรระวัง ครูต้องเปิดใจในการรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนและส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาอยู่เสมอ เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดี เป็นเยาวชนที่ดีของสังคมต่อไป